มื้อนี้พาออกมาชมสวนข้าวโพดยายนางอีกแล้วค่ะ ข้าวโพดเพิ่นก็เป็นฝักแล้ว บ่ได้มาหลายมื้อ ตอนนี้เป็นฝักเกือบทุกต้นแล้วค่ะ บ่แม่นเกือบทุกต้น ทุกต้นเลยค่ะ มาเบิ่งต้นละฝักสองฝักค่ะ งามค่ะ ต้นสูงต้นใหญ่ เบิ่งแล้วข้าวโพดสมบูรณ์ขนาดเลยค่ะ อันนี้เป็นข้าวโพดข้าวเหนียว นี่ โอ้ย จะแม่นงาม เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย มาสวนยามใดกะ โอ้ย ชื่นใจ มาเบิ่งสวนเขาเจ้า ปลูกได้ดีคักค่ะ เบิ่งแหน่ เพิ่นกำลังเก็บข้าวโพดอยู่ ข้าวโพดรุ่นนี้สิปลูกทีหลังค่ะ มาเบิ่งข้าวโพด มาเบิ่งแถวนี้ค่ะ แถวนี้สิปลูกก่อน นี่ มีร่องรอยของการเก็บไปแล้ว อุ้ย ฝักใหญ่ขนาดเลยค่ะ เดี๋ยวพามาเบิ่ง ฝักใหญ่ บ่แม่นสองสามฝักเป็นโลบ่นี่ แม่นบ่ยาย สองฝักสามฝักโลเนาะ สมบูรณ์คัก มีแต่ฝักใหญ่ๆ โอ้ย เป็นตาออนซอน นี่ มากินข้าวโพดข้าวเหนียว เขาเบิ่งจั่งใดหนอจั่งแก่ น่าสิเบิ่ง นี่เขาเอิ้นไหมเนาะ น่าสิเบิ่งไหมมั้ง ไหมสีนี่น่าสิแก่แล้วค่ะ น่าสิแก่พอกินแล้ว เบิ่งแหน่ ฝักใหญ่คักค่ะ โอ้ย ตาออนซอน ข้าวโพดข้าวเหนียวเพิ่นนี่ เพิ่นสิปลูกไว้ประมาณ 2-3 ไร่ค่ะ กว้างแฮง เฮ็ดจั่งใดสิขายเบิด <laughs> ตาออนซอนค่ะ มันเป็นข้าวโพดกิน บ่แม่นข้าวโพดอาหารสัตว์เนาะ ถ้าข้าวโพดอาหารสัตว์นี่เพิ่นก็สิขายง่าย เพราะว่าเขาสิเอาเข้าโรงงานเลย แต่ข้าวโพดอันนี้เฮาต้องตัดส่งตลาด ส่งพ่อค้า ก็สิมีพ่อค้าเขามารับค่ะ ปลูกอิหยังก็ได้ขายอยู่ แต่ราคานี่ก็ยังบ่ทันฮู้ค่ะ แล้วก็ขายนำบ้าน เบิ่งแหน่ค่ะ โอ้ย งาม มีแต่ฝักงามๆ มีต้นละสองฝักสามฝัก อ๋อ สองฝักแหม สามฝักบ่มีค่ะ เพราะว่าเพิ่นหักออก เอาไว้สองฝักเพื่อว่าสิให้ฝักมันสมบูรณ์ เดี๋ยวเพิ่นก็สิหักให้พ่อค้า พ่อค้าก็สิเอารถมารับเอาค่ะ แล้วเพิ่นก็สิต้มขายนำบ้าน ไปขายนำตลาดนัดนำบ้านนำก็มีค่ะ ออนซอนความงาม ดอกก็งามเด้ บ่แม่นว่าแต่ฝักงามอย่างเดียว เบิ่งดอกของเพิ่นค่ะ พุ้นดอกก็งาม บรรยากาศก็ดีค่ะ สวนหม่องนี่สิเป็นสวนผสมค่ะ สิมีหลายอย่าง มีข้าวโพด มีมะเขือ มีแตง มีถั่ว แต่ว่าไอ้แตงเพิ่นนั่นก็จะเริ่มวายไปแล้วล่ะค่ะ เก็บได้เป็นเดือนอยู่เพิ่นว่า ร่มเย็นบรรยากาศดีๆ เบิ่งดอกข้าวโพดก็งามๆ ค่ะ มาเบิ่งฝักนี่ ไหมเพิ่นคือหลุด สงสัยสิโดนหนอนเจาะ หนอนเล่นงานซะละมั้งนี่ เล่นยาบ่ค่อยถึงค่ะ ตอนนี้เพิ่นกำลังเลือกข้าวโพดซุมที่มันแก่ฝักใหญ่ๆ ไปขายก่อนค่ะ นี่มาเบิ่ง ฝักใหญ่เต็มที่ มันจักมื้อยาย
โอ้ย มันเท่าใด เท่าใดล่ะ 50 ได้ 57 มื้อ มันต้อง 65 มื้อ มันจั่งแม่น
ระยะมัน 65 มื้อเนาะ จั่งพอกินเนาะ
แม่น 60 65
แต่ว่ากะต้นไอ้ฝักใดมันใหญ่เพิ่นก็มาเลือกก่อนค่ะ อายุจะบ่ทันถึงแต่ก็กินได้แล้ว เพราะว่ามันสมบูรณ์ นี่มีแต่ฝักใหญ่ๆ ค่ะ
พี่เล่นเดี๋ยวก็
เขาเบิ่งจั่งใดมัน
เขาก็นี่น่าจะได้แล้วนี่
หาเลือกเบิ่งค่ะ เพิ่นบอกว่าเบิ่งผมมัน เบิ่งไหม เขาเอิ้นไหมข้าวโพด
เบิ่งผม
<laughs> ไหมสีน้ำตาลแม่นบ่
แม่น ไหมมันหลุดออกอันนี้
ไหมหลุดออกจั่งแก่แม่นบ่
แม่น ใกล้สิเริ่มแก่แล้ว พีมันก็ได้จักหน่อย
พีเบิ่ง เม็ดถี่บ่ แกะดูสิ
ยังบ่แก่ปานใดอยู่นะ กำลังเนาะ บ่ทันปานใดเลยนะ
โอ้
ต้องอีกจัก คือว่าล่ะ 65 มื้อเนาะ
ตอนนี้จักมื้อก็ลืมล่ะ ที่จะบอก 57 มื้อ
26
น่าสิอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งแหละเนาะ
แม่น อาทิตย์หนึ่งแล้ว เนี่ย หนอนมันยังลงได้
หนอนลงพร้อม
มันได้หักแล้วต้องหัก
เอาอยู่บ่นั่น
เอาไปโลด
ได้ฉีกแล้ว
เพราะว่าเฮาได้พีแล้ว เฮาได้พีแล้ว
ได้ฉีกแล้วก็ต้องเอา
เอาตัวนั้นไว้ ตัวนั้นบ่เป็นหยัง
พุ้นเด้ พุ้นเด้ ทางพุ้นน่ะ
ตัวนี้มันเป็นอีหยัง ผู้นี้มันเป็นกระเทย
ไหมสีน้ำตาลนะ
แม่น
สีเข้มๆ นะ
เขาว่าแล้วแต่มันจะต้นสมบูรณ์บ่สมบูรณ์เนาะ
บ่
เราก็บ่ทันอยากหักปานใดข่อยให้มันแน่นๆ
เอาบ่
กว่านี้จักหน่อย เดี๋ยวมา
เลือกไปเรื่อยๆ ค่ะ หาเอาฝักมันแก่ๆ เอาไปขายก่อนค่ะ
แดดๆ หนอนเพิ่นก็มารบกวนแท้เด้
แก่บ่
ยัง
บ่ทันได้อายุ รออีกประมาณอาทิตย์หน้าได้ขาย
ตัวนี้เอาอยู่ เอาไปลองมึง
สิขายนี่เอาไปต้มก่อนบ่ หรือว่าขาย
ว่าสิเอาต้มให้ยายไปขายมื้ออื่นวันเสาร์นะ มันบ่หลายเด้ แค่เข่งเดียวน่ะ ขายกับผักเรา
ต้มให้ยายไปขาย
ถ้ามันหลายข้อยสิไปขายถุงขนาดเอง อ๋อ ข้อยสิใส่เตาแก๊สอิหยังไปต้มให้เพิ่นเลยนะ มันสิเคยขาย
แล้วก็จะค่ะ เฮ็ดจั่งใดเพิ่นสิขายเบิด
ขายฝักดิบนำ
<laughs> ขายฝักดิบให้รถตลาดบ่
แม่น รถตลาด รถส่ง รถผัก
โอ้ย นำ ฝนก็ตกแล้วเด้อนี่
ไป นั่นล่ะ
พุ้นน่ะค่ะ โอ้ย ทางนั้นงามกว่า
บักเขือ บักเขือก็
แต่ว่าหั่นบ่ทันใหญ่
เป็นทีหลังตัวนี้
เป็นทีหลัง อันนี้ปลูกทีหลัง มาเบิ่ง
พอเฮามา
มาเบิ่งทางนี้ค่ะ เป็นรุ่นที่สอง รุ่นที่สองเนาะ
แม่น
รุ่นทางนี้คือจั่งงามคัก ฝักคือดก คือสอง
แม่น ตัวนั้นก็สองคือกัน ข้อยว่าที่จริงบ่สู้ทางพุ้นได้ น้ำบ่ได้ส่ำทางพุ้น
บ่
ปกติต้องใช้สายน้ำหยดสองสาย สายละแถวเนาะ
พุ้นน่ะ
อันนี้เฮาใช้สายเดียวต่อกลาง น้ำก็บ่ค่อยทั่วปานใด
ตอนนี้ได้ใส่ปุ๋ยบ่
เดี๋ยวนี้งดแล้ว เซาแล้ว
เซาใส่ปุ๋ยแล้ว
ใส่ตั้งแต่มันได้ 45 วันครั้งสุดท้าย
รู้สึกว่าฝั่งทางนี้สิฝักงาม ฝักงามแล้วก็ฝัก รู้สึกว่าสิใหญ่กว่าเด้นี่
เป็นสองฝัก สองฝักเบิดเลย
สองต้นละสองฝัก สองฝักค่ะ เบิ่งแหน่ บ่แม่นหนอนเจาะบ่นั่น
เส้นดินหรือหนอนบ่นี่
บ่ โอ้ย ฝนตก
เปล่า เดือนแล้งเดี๋ยวนี้เพิ่นแฮ่งอยากมารบกวน ถ้าได้หนอนบ่รับเชิญ เนี่ย เห็นบ่ ต้นนี้บ่ใหญ่
ฝนตกแล้วพี่น้อง
เนี่ย ถ้าซ่อมแล้วจะเป็นแนวเนี่ย บ่ใหญ่เลย
อันปลูกทีหลังบ่ใหญ่ส่ำหมู่
มันเป็นคล้ายๆ ว่าห่างกันอย่างละอาทิตย์นะเนี่ย ต้นนี้อาทิตย์หนึ่งละปลูกต้นนั้น
บ่
ปลูกต้นช่องนี้ บัดต้นนี้ก็ไอ้หลังกันอาทิตย์เดียว มันไล่ๆ กันเนาะ นั่นล่ะ
เก็บบ่ทันแล้ว ฝนตกก่อนเอาเข้าฮ่มก่อน
นั่นหยุดแล้ว เขาเอิ้นฝนแล่นเนาะ
โอ้
ฝนแล่น
บรรยากาศไปแล่นมา ดีขนาดเลยค่ะ
ฝนวิ่งไปวิ่งมา
เอาส่ำนั่นบ่ หรือว่าสิไปเก็บอีกอยู่
ก็สิหาเลาะๆ นำหมู่นี่ล่ะ
หาเลาะๆ
จักมันแก่ยังหรือแนมมึงคือจัง
นำหมู่นี่ก็ได้อยู่
ไปพีมึงมันก็เสียซื่อๆ เนาะ มันบ่เต็มเนาะ
จ้า
เนี่ยไปพีมึงเม็ดยังอ่อนอยู่เลย
เก็บมาแล้วก็มาเตรียมต้มค่ะ เพิ่นก็สิเอามาอันแต่งก่อน เอามาสับๆ อิหยังเขาเอิ้น เออ <laughs> สับก่อน เบิ่งฝักใหญ่อยู่เด้นี่ นี่
ตัดหัวตัดปลาย
ต้มหยัง ต้มแก๊สหรือว่าต้มเตาถ่าน
บางคนเพิ่นก็เตาถ่าน แต่อันนี้แบบว่ามันบ่หลายก็ต้มเตาแก๊ส
ต้มเตาแก๊สเอาค่ะ
แล้วแต่ไผล่ะ เตาถ่านก็ดีอยู่ ประหยัดไป แต่ว่าเฮาอยากไฟเฮาก็เอาเตาแก๊ส
เม็ดถี่บ่ เอามาเบิ่งแหน่ แกะเบิ่งจักหน่อย
ตัวนี้น่าจะบ่ค่อยปานใดดอก
อันนั้น นั่นเด้ นั่น ใส่เบิ่งเม็ดถี่บ่
งามอยู่ ซ้อนแดง
เม็ดงามอยู่
มันจะ
เม็ดถี่ขนาดเลย เม็ดงามขนาดเลย
ชมพูขาว มันบ่แก่แฮง มันเลยบ่ค่อยขึ้น
อ๋อ
ม่วงขาว
มันต้องเป็นสีชมพูออก
แม่น
ชมพูแม่นบ่
สงสัยปลูกใกล้กับข้าวโพดเทียน มันมาผสมเกสร
บ่
เทียนขาวนี่
มันหลายสายพันธุ์หลาย
แม่นๆ
<laughs> เตรียมต้ม เตรียมต้มขายตลาดมื้ออื่น พบกันที่ตลาดนัด